เป็นกรรมสิทธิ์ แล้วก็ถามว่าที่ดินมันสังกัดป่าสงวน หรือว่าสปก.ท่านต้องไปตามเรื่องตรงนั้นถ้าสังกัดสปก.ก็ไปหาสปก.ถ้าสังกัด ป่าสงวนก็ไปที่ป่าสงวน ท่านก็ไปสอบสวนทวนความ พอได้ ชี้ทิศท่านก็มาถามว่าตอนนี้มันอยู่ตรงนั้นตรงนั้นอาตมาก็แนะนำไปขอแบบฟอร์มการขออนุญาต สร้างวัดในพระพุทธศาสนาเมื่อได้หลักฐาน ท่านก็วิ่ง จนหอบ หมดกำลังใจแต่แรกเริ่มเดิมที พอรู้ทิศทางเท่านั้นท่านก็ดีใจมีกำลัง อย่างเต็มที่ นี่เรื่องวัด บ้านโคกใส แต่ก่อนชื่อว่าวัดสุธาธรรมสามัคคี สมัยโน้นอาตมามาเป็นธรรมทูตสายนี้พอดี มาพักที่บ้านโคกใสนี่ค่อนข้างจะ บ่อยครั้งทุกปี ท่านอาจารย์วิเชียรก็ได้แล้วท่านก็วิ่ง หาทิศทางถูก ในที่สุดก็หายใจเต็มท้องเต็มอก ได้วัดถูกต้องท่านบอกยิ่งกว่าได้เพชรนิลจินดาได้ใดทั้งสิ้นท่านภูมิใจ ภาคภูมิใจ แต่ท่านก็ไม่ใหญ่หยุดนิ่งอยู่แค่นั้น จัดงาน ประจำปีของวัด จัดกิจกรรมต่างๆ ที่คณะสงฆ์จะพึงจัดได้ทำได้ พา ญาติพาโยมทำความดีทุกรูปแบบ ที่พระจะพึงนำได้ทำได้ ท่านก็ทำ แต่ก็รู้สึกว่าอย่างกับงานประจำปีแต่ละอย่างละอย่าง เช่นวันเฉลิมพระชนมพรรษาจัดปฏิบัติธรรม จัดค่อนข้างใหญ่โตที่สุดในเขตอำเภอสังขะไม่มีวัดใดกล้าทำกล้าจัด เท่าท่านพระครูสุธรรมพัชรกุลหรืออาจารย์วิเชียรของพวกเรา ท่านพาญาติพาโยมทำ ในวัน เฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 มาโดยลำดับการ จนกระทั่งมา ได้วัดแล้ว ได้ธรรมสงฆ์ ตอนนี้ยังเป็นสำนักสงฆ์ยังไม่เป็นวัดที่สมบูรณ์ เป็นสำนักสงฆ์ แต่ว่าทำกิจกรรมทางพระพุทธศาสนาได้เหมือนวัดทั่วไป ที่จะเป็นวัดได้คือเป็นวัดที่มีพระราชทานวิสุงคามสีมาคือมีโบสถ์ ท่านตั้งใจจะสร้างศาลาให้เสร็จและก็ต่อริมอุโบสถ มาเป็นวัดที่สมบูรณ์บริบูรณ์แล้ว เหมือนกับปราสาทบ้านจานเป็นต้น ท่านก็ภาคเพียรจนสุดความสามารถ จนร่างกายสู้ผอม ตอนแรกเริ่มเดิมทีเหมือนกับอาตมานี่ ใช้เล่นไม่ไกลแต่ก่อนหนุ่มๆโยมจำได้ ไม่ใช่ร่างกาย อย่างปัจจุบัน แข็งแรงคล่องแคล่วว่องไวแบกน้ำหนักได้มาก จาก 60 น้ำหนัก 64 65 กิโล ลงมาเหลือ น้ำหนัก 42 กิโล แม่มันก็มาโขมกัน นี่ก็อยากจะได้วัดให้ถูกต้อง ก่อนละสังขารเหมือนกับท่านพระครูสุธรรมพัชรคุณจะได้เกิดความภาคภูมิใจ ว่าครั้งหนึ่ง มีชีวิตอยู่ได้บวชในพระพุทธศาสนาได้สร้างถาวรวัตถุอะไรที่เป็นอนุสรณ์ เพราะชีวิตเรานี่ไม่แน่นอน อย่างอาจารย์วิเชียรไม่คิดว่าท่านจะมาแค่ 63 ปีเท่านั้น ท่านแข็งแรงกว่าอาตมาเยอะ ร่างกายแข็งแรงบึกบึน ต่อสู้ดิ้นรนขวนขวายทุกรูปแบบที่คณะสงฆ์ที่พระสงฆ์ในพระพุทธศาสนาจะพึงทำได้ แนะนำพร่ำเตือนเป็นตัวอย่าง สอนนักธรรมตรีโทเอก สอนเอง ตลอดทุกๆปี จัดกิจกรรมที่พระสงฆ์จะพึงพาญาติพาโยมจัดทำได้ ท่านทำ อาตมาเสียดายพอได้ยินข่าว ตั้งแต่วันแรกจำวัดไม่หลับตั้งแต่วันที่ท่าน มรณภาพ ก่อนอื่นก่อนสักประมาณ2 หรือ 3 วัน โทรไปถาม